Tecno Mobile Spark 5 Air มือถือราคาประหยัดจอใหญ่แบตเยอะ รองรับ สี่จี กล้องหลังคู่ เอ ไอ ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นไงไปรับชมกัน เอาละสวัสดีเพื่อนทุกท่านครับพบกับผมแม็กเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำอีกแล้วนะจ๊ะเห็นคนอ้วนๆแบบนี้เห็นใส่แว่นแบบนี้เห็นใส่หมวกแบบนี้คงจะเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ผมเองแม็กนะครับวันนี้ผมมีมือถือจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วช่วงนี้ใครที่กำลังมองหามือถือให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่ามือถือให้น้องๆหรือว่าใช้เป็นเครื่องสำรองเนี่ยห้ามเปิดคลิปหนีไปไหนเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่กับมือถือจากแบรนด์ Tecno Mobile กับรุ่น Spark 5 Air รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับความสามารถที่จัดเต็มแล้วก็ราคาคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับมีราคาจำหน่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือหลักๆเลยหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว แบต ห้าพัน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน และก็ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่ต้องบอกทุกคนเลยว่าผมแอบเห็นแล้วเนี่ยเวอร์วังอลังการคุ้มเกินราคาแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงแบรนด์นี้กันคร่าวๆกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงแบรนด์ Tecno Mobile แบรนด์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนหรือว่าคนไทยก็อาจจะยังไม่รู้จักและผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะครับ Tecno Mobile แบรนด์นี้เนี่ยถือว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างดังมากๆนะครับโดยเฉพาะประเทศอังกฤษถ้าใครเป็นแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็อาจจะเห็นแบบผ่านๆตากันโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนของแมนซิตี้เนี่ยก็คงจะเห็นโลโก้เนี้ยสลักเอาไว้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นโลโก้ของแบรนด์มือถือแบรนด์นี้นะเรื่องของคุณภาพจะเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไงบ้างกับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะกับแบรนด์ Tecno Mobile แบรนด์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรสำหรับดีไซน์กล่องของมือถือรุ่นนี้หลักๆเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องที่เป็นสีออกฟ้าเหลืองๆตัดกันนะฮะมีโลโก้ Tecno อยู่ตรงนี้นะฮะ Tecno นะจ๊ะไม่ใช่เทคนิคแล้วก็จะมีคำว่า Spark 5 Air อยู่ตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้ครับผมเขาจะมีโลโก้ของสโมสร Man City นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ Tecno นั่นเองครับแล้วก็ข้างๆจะมีบอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับหลักๆก็จะพูดถึงหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับรอยบากกล้องหลัง สิบสาม ล้าน เอ ไอ Duo Camera นะครับแบต ห้าพัน เอ ไอ Selfie Duo Flash นะครับแล้วก็รองรับ สี่จี แล้วก็ Finger Scan Face Unlock นะฮะหลักๆก็จะบอกเรื่องของรายละเอียดทั่วไปนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีบอกหมายเลข อี เอ็ม ไอ พร้อมกับเฉดสีที่ผมนำมาแกะกล่องนะฮะสีที่ผมได้มาชื่อสีว่า Vacation ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ Vacation Blue นะฮะหรือว่าสีฟ้านั่นแหละนะฮะก็เป็นสี blue นั่นแหละนะครับดีไซน์กล่องก็จะประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับของเครื่องรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ เปิดมีดกันไปเลยครับผม คลิปนี้เปิดกันแบบสดๆร้อนๆให้ทุกคนได้เห็นกันเลย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เปิดมีดสักเท่าไหร่ เพราะว่าจะเซตนู่นนี่นั่นเอาไว้ แต่คลิปนี้ผมก็อยากจะมาเห็นพร้อมเพื่อนๆอ่ะว่าเทคโนมันเป็นยังไงอ่ะ มันจะสวยเหมือนเทคนิคหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่แล้ว หยอกหยอกหยอกทุกคน ลักษณะกล่องก็จะเหมือนกับมือถือรุ่นทั่วๆไปนะครับ จะเป็นการดึงแบบนี้นะฮะทุกคนนี่ดึงแบบนี้ขึ้นมาเลยครับ ด้านหน้าจะเห็นเป็นนักฟุตบอล ซึ่งต้องบอกทุกคนไว้นะตรงนี้เลยว่าผมไม่ใช่แฟนบอลนะครับ จะเห็นเป็นนักฟุตบอลสามคนแบบนี้ไอ้ยะเชยเชยฮะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้คุณถูกใจมือถือรุ่นนี้แน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหามือถือให้คุณพ่อคุณแม่ให้น้องๆ เป็นแฟนแมนซิตี้ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ ผมไม่แน่ใจว่า สาม คนนี้ชื่ออะไร แต่ผมแน่ใจว่าเขาเขียนว่า Spark ห้า Air นะครับ หรือว่า Spark ห้า Air นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ หรือว่าความสามารถมีโลโก้แมนซิตี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีอีมี่ประมาณนี้นะฮะแพ็กเกจที่เขาห่อมาด้านในนะฮะจะแบบนี้เลย หลักๆก็จะเป็นสีฟ้าตัดกับสีเหลืองนะฮะ บอกเลยว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อน ก่อนที่เราจะมาดูตัวเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับ ด้านในกล่องครับผมเขาจะมีแถมเป็นอะไรเนี่ย อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจ อ๋อ เงื่อนไขการรับประกันนะฮะทุกคน มีเงื่อนไขการรับประกันเขียนว่า สิบสองบวกหนึ่ง warranty นะครับ นี่ฮะเขียนไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับโอ้โหตัวหนังสือเล็กมากนะฮะ ผมขออนุญาตบอกแบรนด์นี้ไว้นิดนึงนะฮะว่าขนาดผมใส่แว่นมองใกล้ๆยังมองไม่เห็นเลย เพิ่มตัวหนังสือให้มันใหญ่กว่านี้สักนิด ก็จะบอกว่าระยะเวลาการประกันนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ซื้อแรกเริ่มของผลิตภัณฑ์ โดยผู้ใช้เอาหลักๆใจความหลักๆในเพราะตัวหนังสือมันเล็กมากผมมองไม่เห็นนะฮะเอาหลักๆเลยก็คือประกัน สิบสาม เดือนสำหรับมือถือ แล้วก็อุปกรณ์ด้านในนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะโอ้โหตัวหนังสือเล็กมากทุกคน คือตัวหนังสือมันเล็กมากขนาดผมมองใกล้ๆผมยังมองไม่เห็นเลยนะฮะอารมณ์เสียมาก แล้วก็ด้านในครับผมมีสมุดคู่มือนะฮะสมุดคู่มือของรุ่นนี้นะฮะเป็นภาษาไทยมีภาษาไทยภาษาพม่า แล้วก็ด้านในก็จะมีบอกนู่นนี่นั่นบาบาเหมือนกับมือถือค่ายอื่นนะฮะมีเคสแถมมาให้ด้วยทุกคนก็จะเป็นเคสใสนุ่มนิ่มนะฮะงานก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นทั่วๆไปนะฮะก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณซื้อไปคุณจะไม่มีเคสใส่เคสก็จะเป็นงานซิลิโคนใสด้านหลังก็จะด้านๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นผิวแบบเรียบๆนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบด้านๆนะครับเคสก็ถือว่าโอเคนะแถมมาก็ค่อนข้างดีนะครับคุณภาพดีเลย แล้วก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะฮะเป็นปลั๊กหัวกลมๆแบบนี้มาให้ หนึ่ง อันนะฮะจ่ายไฟแบบ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์ชาร์จปกติ แล้วก็มีเป็นหูฟังนะฮะหูฟังก็จะมาพร้อมกับหูฟังแบบเขาเรียกว่าแบบอะไร earbud ปะแบบนี้เลยสีขาวๆแล้วก็จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมนะฮะสายชาร์จอยู่ด้านในนะฮะทุกคนประมาณนี้นะครับฟิล์มผมว่าเขาน่าติดมาให้ที่หน้าจอแล้วแหละนะเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันต่อดีกว่าสำหรับในรุ่นนี้นะครับสีที่ผมได้มาแน่นอนครับผมบอกไปแล้วนะครับก็คือสี blue นะฮะลักษณะจะประมาณนี้เลยนะครับเฟียบโอ้แม่เจ้า ว แม่เจ้านี่มันมือถือราคา สองพัน จริงๆเหรอเนี่ย สวยไม่เบาเลยพระพาเธอ สีจะประมาณนี้ทุกคนโอ้โห สีสวยมากฮะ ดูการไล่เฉดสีของเขาฮะทุกคน เห็นไหมสวยมากๆ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะฮะ แต่ว่าต้องบอกทุกคนเลยนะฮะว่าความบางเนี่ยถือว่าทำออกมาได้แบบบางมากอะแล้วก็สีตัวเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าสีสวยมากนะฮะ แบบไม่ต้องอายใครอะทุกคน แล้วก็มีตำแหน่งของกล้องหลังนะฮะทั้งหมด สอง ตัว มีเขียนคำว่า เอ ไอ บอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะ มีโลโก้เซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ ตรงนี้นะฮะ มีโลโก้ของ Tecno นะครับ แล้วก็ design by Tecno นะจ๊ะ ไม่ใช่ by Technic นะฮะ เล่นอีกแล้ว ตัวเครื่องก็ถือว่าสวยเลยนะครับ น้ำหนักกำลังดีนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับผมก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่าสวยเลย น้ำหนักดีนะครับ หน้าจอใหญ่แบตเยอะนะฮะ แล้วก็ดีไซน์บอกเลยว่าสวยมากนะฮะ จะแอบ glossy glossy หน่อย เดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะทุกคน นี่ใส่เคสจะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ใส่เคสหน้าตาสวยสดงดงาม จุกทุกอย่าง เคสปิดให้หมดนะทุกคน โอ้สวยมากนะครับ แล้วก็น่าจะกันกระแทกได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงเลนส์กล้องก็ยื่นออกมาพอสมควรนะครับ แน่นอนว่าไม่ต้องกลัวเวลาที่เราวางแบบนี้ โดยรวมผมค่อนข้างถูกใจนะ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แค่ดีไซน์ผมก็ให้ผ่านแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ระหว่างเปิดเครื่องเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องคร่าวๆก่อนก็แล้วกัน ด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับ จะมีตำแหน่งของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งของปุ่ม power นะฮะที่เป็นสีแดงๆแบบนี้ก็จิตจ้าจัดจ้านในย่านนี้นะฮะ ด้านซ้ายมีตำแหน่งของสล็อตใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวจะลองจิ้มให้ดูว่ารุ่นนี้เนี่ยสล็อตใส่ซิมเขาให้มาเป็นยังไงนะฮะ ใส่ได้สองซิมเพิ่มเมมได้เปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ โอเคครับผมทุกคนนี่ฮะ ก็เป็นแบบ triple slot นะฮะ ใส่ได้สองซิมเพิ่มเมมได้นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็ไม่มีอะไร ไม่มีตำแหน่งของไมโครโฟน ด้านล่างก็จะมีตำแหน่งของไมโครโฟน รูหูฟัง สามจุดห้า พอร์ตชาร์จแบบไมโครนะครับ หน้าจอนะครับ ตอนที่เราเปิดมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แน่นอนว่ามีภาษาไทยนะทุกคน มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเซตก่อนนะ ระหว่างผมเซตเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับทางด้านของสเปคนะครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek ที่ไม่ได้แจ้งรหัสนะครับ แล้วก็มีแรมมาให้สองกิก รอมอยู่ที่ สามสิบสองกิกะไบต์ แน่นอนคุณสามารถเพิ่มได้นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการใช้งาน สี่จี รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้าจี Android สิบ Android Go Edition แล้วก็ครอบทับด้วย HiOS ของทาง Tecno นั่นเองนะครับ หน้าจอขึ้นมานะฮะ บอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยว่าจอสีสวยจัดจัดนะทุกคน เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี ก็จริงนะครับ แต่ว่าเขา calibrate สีมาได้แบบดีมากนะครับ แล้วก็ถ้าที่ผมลอง touch touch ดูเนี่ย feeling การ touch คือแบบคือคือดีมากอะทุกคน feeling การ touch คือดีมากนะครับ เดี๋ยวลองแบบใช้แอปใช้นู่นใช้นี่ดูนะ ผมจะลองแบบเปิดองค์เปิดแอปให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะโอ้โหดูฮะทุกคนย้อนกลับนะฮะกลับย้อนโอ้โห นี่ฮะมันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้หน่วงนะฮะนี่ผมเปิดแอปหลายๆแอปแล้วนะนี่ฮะทุกคนดูฮะย้อนกลับอ่ะเราเล่น Facebook อ่ะปั๊บอ่ะเข้า Facebook อ่ะเข้า Facebook เสร็จออกมาเข้าอีกแอปหนึ่งออกมาอ่ะโอเคกลับมาแฟบ Facebook มันก็ไม่ได้หน่วงนะมันก็โอเคนะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ดูซิพิมพ์แล้วมันเป็นยังไงโอ้โหทุกคนคือแบบติดนิ้วมากนะฮะคือแบบคีย์บอร์ดแบบติดนิ้วอะ feeling การ touch คือดีอะคุณซื้อไปคุณได้แบบมือถือจอใหญ่อะคือจอใหญ่เบ้อเริ่มเทิบอะสีจอคือสวยมากนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับซอฟต์แวร์ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลื่อนขึ้นมาจะเป็น all app ตรงนี้นะฮะมันค่อนข้าง smooth มากอะนะฮะมันค่อนข้าง smooth มากก็ต้องดูกันว่าใช้นานๆมันจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะฮะก็จะมีแผงอัจฉริยะนะครับที่เราสามารถเปิดคล้ายๆกับหน้าต่าง pop-up ได้นะทุกคนนี่ฮะก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดเกมนะฮะมีโหมดเกมมาให้ด้วยครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวมือถือ สามพัน มีโหมดเกมมาให้แต่ลองทัดทัดดูลองเปิดเปิดดูเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างลื่นนะค่อนข้างลื่นนะครับลื่นแบบติดมือมากๆแล้วก็มีธีมให้เราเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือซิว่ามันเป็นยังไงนะฮะมันแบบติดนิ้วหรือเปล่างานเป็นยังไงโอเคมาสแกนกันดูนะทุกคนนี่มือผมนะ โอ้โหปลดล็อกเร็วมากปลดล็อกใช้ได้เลยครับนี่ฮะ ปลดล็อกแบบใช้ได้อะนะฮะอาจจะมีจังหวะที่แบบอาจจะไม่ติดบ้างเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้แบบลงไปแบบตรงๆนะฮะแต่บอกเลยว่าปลดล็อกดีมากแล้วก็หน้าจอแบบใหญ่มากนะครับซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ว่าเหมาะเลยนะครับหรือว่าซื้อไปให้น้องๆใช้งานราคาเลนส์ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาลองส่วนของเสียงลำโพงกันดีกว่านะครับเปิด YouTube ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนผมว่าใครที่ชอบดูคอนเทนต์ซื้อไปให้คุณพ่อดู YouTube คุณแม่ดู YouTube หรือว่าซื้อไปให้น้องดู YouTube เนี่ยผมว่าเหมาะนะเหมาะแบบเหมาะแน่นอนอะว่าจอมันใหญ่นะฮะจอเจ็ดนิ้วเลนส์ราคานี้ผมว่าสมเหตุสมผลนะว่าผมอวยก็ได้นะทุกคนแต่ว่าผมว่ามันมันก็โอเคนะมันทัดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบติดมือดีนะครับเนี่ยผมลองเล่นๆดูเนี่ยมันก็ยังแบบติดนิ้วนะมันก็แบบติดนิ้วอะนะครับเดี๋ยวลองลองดูลองดู
ช่วงเนี้ยต้องมาพัวพันอยู่กับคนอย่างมันเนี่ยแหละ
ผมน่าจะมืดว่ะขอก่อนผมเจอ
และสิ่งที่ผมต้องเจอทุกวัน ก็คือแบบเนี้ย ดูมันทำกับผมแต่ละอย่างดิ
จับนมมึงหน่อยได้ปะ
มีแต่ดีๆทั้งนั้น บ้าไปเนี่ย และที่ต้องเป็นแบบเนี้ย
เราชื่อกรีน เราชอบนาย
ฮะ ก็เพราะคนเนี้ยเลย
โอ้โหใช้ได้ทุกคน
ไท
ดูหนังอะไรอย่างงี้นะฮะ
ย ที่สุดเลย
โทนทงโทนสีนะฮะ
ไทย
โอ้จอใหญ่มากเมื่อมา
มึงก็หันมาคบผู้ชายเลยดิวะมึงจะบ้าเหรอให้หาผู้ชายมาแกล้งเป็นแฟนมึงไอ้กรีนก็ไม่ยอมแพ้สักทีอ่ะนาทีเนี้ยไม่มีใครเหมาะเกินผู้ชายคนนี้แล้วเว้ย
วันนี้ผมมาเล่นแทนให้รุ่นพี่เฉยๆ ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
เชี่ยแม่งหล่อมาจากไหนวะ เป้าหมายของเราเป็นคนเก็บตัว ไม่เล่นไลน์ไม่เล่นเฟซไม่เล่น
โอ้โห ทุกคนใช้ได้ฮะใช้ได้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 ครับ จอใหญ่มากนะฮะเอามาดูคอนเทนต์เนี่ยผมบอกเลยว่าแหลมเลยแหลมแน่นอนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของโหมดกล้องกันดีกว่านะครับ ว่ากล้องที่เขาให้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของโหมดกล้องนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีให้เราถ่าย เอ ไอ Cam นะครับ แน่นอนว่าจะมีในส่วนของ เอ ไอ มาให้เราด้วยนะฮะมีการถ่ายภาพ เอช ดี อาร์ มีการปรับในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ ปรับฟิลเตอร์ตามที่เราต้องการได้เลย อยากจะปรับฟิลตรงฟิลเตอร์ก็สามารถปรับได้นะครับ มีโหมด Beauty มาให้เราได้เลือกปรับด้วยทั้งหมด หก ระดับเลย เราก็ไม่ต้องไปพึ่งพวกแอป สามร้อยหกสิบ ให้เสียเวลา ก็สามารถที่จะปรับโหมด Beauty ได้นะครับ ในส่วนการถ่ายกล้องหลัง มีการถ่ายแบบ Portrait ด้วยนะครับ มีการใช้ในส่วนของสติ๊กเกอร์ที่บอกทุกคนเลยว่ามีมาให้เยอะมากนะฮะ ตามที่เราต้องการเลย มีการถ่ายพาโนรามานะครับ การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ก็จะสามารถถ่ายได้สูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ สามสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าก็จะมีระบบ เอ ไอ มาให้นะฮะ มีโหมด Beauty ที่เราสามารถปรับได้ทั้งหมด หก ระดับเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการถ่ายเซลฟี่แบบ Portrait มี เอ อาร์ Sticker มาให้ด้วยนะฮะ เราก็สามารถที่จะแบบใช้งานนู้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้ได้นะฮะ มี เอ อาร์ น่ารักน่ารักนะฮะ บอกเลยว่าน่ารักมากนะทุกคน <laughs> นี่ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเซลฟี่แบบกว้างนะฮะ เซลฟี่แบบกว้างก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ส่วนการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าก็จะสามารถถ่ายได้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายกล้องหน้าให้ทุกคนได้ดูนะ โอเค ถ่ายแบบ เอ ไอ ก็แล้วกันนะ โอเคนะครับ เอ ไอ ก็จะมีในส่วนของ เอ ไอ ขึ้นมานะฮะ มาแฟบโอเคนะครับ กล้องหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ กล้องหน้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทำออกมาได้ดีนะ สมราคาเลยทุกคน skin tone ก็ออกขาวๆหน่อยนะฮะ สีเสื้อก็ออกดำๆ เหมือนกับตอนที่ผมใส่ตอนนี้เลยนะครับ การวัดแสงอะไรก็ถือว่าใช้ได้ แล้วลองปรับเป็นโหมด Beauty ซิเพราะตอนนี้ผมสิวขึ้นหน้า โอ้โห Beauty ระดับ หก แบบมันแบบโหดจริงๆนะทุกคน คือแบบ เบลอจนไม่เห็นเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวลองปรับนะฮะ โอ้กล้องหน้าพอเปิดโหมด Beauty ปุ๊บเนี่ย ผมว่าถูกใจสาวๆแน่นอนนะฮะปรับเป็น เอ ไอ ก็ได้นะทุกคนแหมนี่คือ Beauty นะครับ นี่สวยมาก คือหน้าแบบเนียนเลย อารามแท้แลตะลึงเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ ลองมาใช้เป็นในส่วนของการถ่าย เอ อาร์ Sticker สิทุกคน โอ้ my god น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักฟุ้งฟิ้งจริงของแก้ว โอ้โห น่ารักมาก นี่ฮะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ น่ารักสุดๆ ผลกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจนะฮะ และราคา สองพันเเก้าสิบ บาทที่เขาขายเนี่ยผมว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับหน้าจอใหญ่แบตเยอะนะฮะมีแบตมาให้ ห้าพัน แล้วก็ในส่วนของการใช้งานเท่าที่ผมลองทัดๆเนี่ยก็ถือว่าตอบสนองมือได้ค่อนข้างดีนะครับมีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องมาให้สีสันถือว่าใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับใครที่กำลังมองหามือถือและราคาไม่แพงให้น้องๆให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าเอามาแบบเครื่องสำรองเอามาดูนงดูหนังดูซีรีส์เนี่ยบอกเลยว่าถูกใจคุณแน่นอนนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ลำโพงเท่าที่ลองทดสอบก็ถือว่าลำโพงก็ดังพอสมควรมิติเสียงก็ถือว่าใช้ได้ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับยังไงถ้าสนใจผมจะทิ้งพิกัดร้านค้าไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอโดยรวมถือว่าน่าสนใจนะครับกับราคา สองพัน ผมว่า work เลยใครที่อยากจะได้มือถือที่มีการรับประกันหน้าจอ เจ็ด นิ้วแบต ห้าพัน กล้องคุณภาพที่ผมว่าสมเหตุสมผลเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหวังเป็นยิ่งนะครับว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ